การนัดหารือกันในวันพรุ่งนี้ระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งและพรรคการเมืองนั้นจะสามารถที่จะหาข้อสรุปกำหนดวันเลือกตั้งได้แค่ไหนอย่างไรนะครับรายการฟันธงคืนนี้จะพูดคุยกับท่านอาจารย์ประพันธ์ นัยโกวิทนะครับอดีตกรรมการการเลือกตั้งอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์ฮะ
ครับยินดีครับ
อาจารย์ถ้าเราพูดถึงพรุ่งนี้ถ้ามีการคุยกันนะครับแล้วได้ข้อสรุปสมมติว่ามีการได้ข้อสรุปในการที่จะกำหนดวันเลือกตั้งกรอบระยะเวลาและ ขั้นตอนของการกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยจะเป็นอย่างไรอาจารย์
คือถ้าเป็นการเลือกตั้งสสทั่วไปปกติเนี่ยมีบัญญัติไว้ในมาตราหนึ่งร้อยแปดของรัฐธรรมนูญนะฮะว่าต้องจัด
ครับ
ในระหว่างสี่สิบห้าวันไม่เกินหกสิบวันนับแต่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภา
ครับ
แต่เนื่องจากว่าเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยเป็นเหตุที่ไม่เป็นไม่ปกตินะฮะในการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองเมษายน
กุมภา อ้าวก่อนหน้านั้น
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านี่ถ้าจำได้ครั้งนั้นเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยให้การเลือกตั้งครั้งนั้นเป็นเป็นโมฆะความจริงก็ใช้คำว่าขัดต่อกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะหันคูหานะฮะ
ครับ อืมครับ
แต่ เมื่อปีสี่เก้าเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญกำหนดวันให้ด้วยว่าต้องออกพระราชกฤษฎีกาใหม่เนี่ยภายในหกสิบวัน
อ๋อ ครับ
นับแต่ที่ศาลมีคำวินิจฉัย
ใช่ครับแต่ครั้งนี้ไม่มี
แต่ว่า ครั้งนี้ไม่ได้กำหนดเนื่อง
พอไม่มีเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหายังไงฮะ
ครับจะครั้งนี้ไม่ได้กำหนดเนื่องจากว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยวินิจฉัยเมื่อก่อนหน้านี้ที่ทางกกตส่งเรื่องไปให้ตีความนะฮะ
ครับ
ในระยะเวลาตามมาตราหนึ่งร้อยแปดมาแล้วซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าระยะเวลาตามมาตราหนึ่งร้อยแปดเนี่ย ไม่ได้บังคับเด็ดขาดนะฮะถ้ามีเหตุจำเป็นอะไรเนี่ยนะเพื่อความมั่นคงความเรียบร้อยเนี่ยก็อาจจะเลื่อนไปได้โดยให้รัฐบาลกับคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยหารือกัน
ครับ ครับ
ฉะนั้นระยะเวลาที่กำหนดใหม่เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทางรัฐบาลกับคณะกรรมการการเลือกตั้งจะหารือกันนะฮะ
ครับ
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยโดยการเทียบเคียงเนี่ยนะฮะ
ครับ
วันเลือกตั้งเนี่ยคงกำหนดเนี่ยคงจะไม่เกินหกสิบวันนับแต่พระราชกฤษฎีกามีผลใช้บังคับ
ครับ
นะทีนี้เนี่ยจะออกพระราชกฤษฎีกาช่วงไหนอย่างไรเนี่ยก็คงต้องเป็นเรื่องที่ทางกกตกับรัฐบาลหารือกันซึ่งเขาคงต้องฟังพรรคการเมืองที่จะประชุมกันในวันพรุ่งนี้ด้วยครับ
ครับ ใช่ครับในวันพรุ่งนี้เมื่อประชุมกันเสร็จได้ข้อสรุปอย่างไรก็เอาข้อมูลนี้ไปหารือกับรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง
ถูกต้องเขาคงเป็นแบบนั้น
ครับอ่าแต่อาจารย์อาจารย์นะแต่ว่าการที่จะออกเป็นพระราชกฤษฎีกาเนี่ยดูเหมือนท่าทีของรัฐบาลเองก็ยังดูจะ
แต่
ไม่ต้องการที่จะออกเป็นพระราชกฤษฎีกาแล้วก็ยังเห็นว่ากกตมีอำนาจในการประกาศการจัดการเลือกตั้งได้ถ้ารัฐบาลยังอ้างแบบนี้อยู่เนี่ยมันจะได้อยู่ไหมครับ
ในครั้งนี้คิดว่าคงไม่อ้างแบบนั้นแล้วนะฮะเพราะว่าการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไปแล้วนะว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายพูดง่ายก็จบไปแล้วฉะนั้นเนี่ยการที่จะกำหนดวันเลือกตั้งใหม่เนี่ยคงต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกาใหม่
ครับ ครับ ครับ
เหมือนกับกรณีซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าอันนั้นก็ต้องออกเป็นพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่นะฮะทีนี้ระยะเวลาเนี่ย
ครับ
ในการกำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยนะ เกือบจะเรียกว่ามีบังคับอยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะว่าระยะเวลาที่นำทูลเกล้าเนี่ยนะฮะเพื่อขอออกพระราชกฤษฎีกาเนี่ยอย่างน้อยที่สุดโดยประมาณที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องเผื่อไว้แล้วสิบห้าวัน
ครับ ครับ
นะฮะ และระยะเวลาเนี่ยหลังจากพระราชกฤษฎีกามีผลใช้บังคับแล้วเนี่ยนะ กำหนดวันเลือกตั้งเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ต้องสี่สิบห้าวันแล้วนะรวมแล้วเนี่ยสองช่วงเวลาเนี่ยก็สองเดือนเข้าไปแล้วนะฮะ
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ถ้านับช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่วันนี้ไปเนี่ยนะ
ครับ
พฤษภามิถุนายนนี่ก็สองเดือนก็หมดแล้วฉะนั้นวันเลือกตั้งที่จะมีกันต่อไปเนี่ยก็ดูเขาแล้วเนี่ยคงประมาณแถวแถวเดือนกรกฎาคมเพียงแต่จะต้นเดือนหรือปลายเดือนเท่านั้นเอง
ครับ อืมครับ มีข้อเสนอบอกว่าประมาณสิบห้ามิถุนายนอันนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้ใช่ไหมครับเพราะเพราะดูจากระยะเวลาอาจารย์ก็บอกว่าอย่างน้อยเต็มที่ที่สุดก็คือประมาณกรกฎา
ก็ดูระยะเวลาก็อย่างที่ว่าสองช่วงรวมกันสิบห้าวันนำทูลเกล้าเนี่ยนะแล้วก็อีกสี่สิบห้าวันเนี่ยหลังจากพระราชกฤษฎีกามีผลใช้บังคับนี่ก็สองเดือนแล้ว
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ อ่าครับครับ
นะฮะ ถึงจะเร่งยังไงเนี่ยก็
ก็
กลางเดือนมิถุนายนนี่ก็ดูจะ
อันนี้คือกรณีของการที่จะแบบว่าได้ข้อสรุปค่อนข้างกระชับแล้วก็เร็วแล้วก็เป็นมติร่วมกันก็ประมาณกรกฎาคมก็น่าจะการเลือกตั้งได้แต่ปัญหาก็คือว่าจะได้ข้อสรุปหรือเปล่าเพราะว่าประเด็นที่บอกว่าถ้าเกิดมีบางคนอาจจะอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญมีมีการวินิจฉัยว่าไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญหรือขัดรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ง่าย ใช่ถูกต้อง ครับ ครับ
แต่ไม่ได้ระบุชัดว่านี่คือการเลือกตั้งที่เป็นโมฆะ
ก็คำว่า
อันอันนี้ถือว่าเป็นโมฆะไหมครับถ้าว่ากันจริง
คำว่าโมฆะนี่ก็เป็นภาษาชาวบ้านที่พูดกันนะเพื่อให้เข้าใจง่ายนะในคำวินิจฉัยก็บอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายขัดต่อรัฐธรรมนูญนะเพราะว่าวันเลือกตั้งเนี่ยในที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักร
ๆอ๋อฮะ ครับ อ่า ครับ อืมครับ
เหตุที่ไม่เป็นวันเดียวกันทั่วราชอาณาจักรเนี่ยก็เพราะมียี่สิบแปดเขตเนี่ยไม่ไม่สามารถรับสมัครได้ทำให้การจัดการเลือกตั้งในยี่สิบแปดเขตเนี่ยไม่เป็นวันเดียวกันไม่สามารถทำได้ในวันที่สองกุมภาพันธ์นะก็เป็นเหตุให้การเลือกตั้งเนี่ยครั้งนี้เนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายนะ
ครับ ครับ ครับครับอาจารย์คาดหวังว่าการหารือกันระหว่างกกตและพรรคการเมืองพรุ่งนี้เนี่ยจะจะออกมาอย่างไรเพราะดูเหมือนว่าก็ยังเห็นยังไม่เห็นทิศทางว่า ทั้งสองฝ่ายนะฮะจะจะมีการที่จะหาข้อสรุปที่ตรงกันว่าจะเดินหน้าเลือกตั้งเพราะว่าทางประชาธิปัตย์ถึงแม้ว่าจะเห็นด้วยว่าการเลือกตั้งก็เป็นทางหนึ่งในการที่จะหาทางออกให้กับประเทศแต่ก็บอกว่าจะต้องเป็นการเลือกตั้งที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายและต้องเป็นที่ศรัทธาของประชาชนซึ่งก็ดูเหมือนว่ากระบวนการการจัดการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายอันนี้จะเป็นปัญหาไหมครับในการคุยกันพรุ่งนี้
ก็ในการคุยกับพรรคการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นและต้องจะต้องทำด้วยนะฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะมีบทบาทในการเลือกตั้งมากเนี่ยคือพรรคการเมือง
ครับ ครับ
ฉะนั้นเนี่ยในการที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งจะหารือกับพรรคการเมืองในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องดีซึ่งจะต้องรับฟังความเห็นของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะฮะ
ครับ
เพราะว่าคนที่ลงเล่นการเมืองจริงๆเนี่ยคือพรรคการเมืองและคนที่จะแก้ไขปัญหาจริงๆเนี่ยนะฮะคือพรรคการเมือง
ครับ
นะฮะฉะนั้นเนี่ยในในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยผมยังมองว่า การที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
อืมครับ
ให้การเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นโมฆะหรือไม่ชอบโดยกฎหมายเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสดี
ครับ อืม
ที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยน่าจะใช้โอกาสเนี่ยมาพูดคุยหารือกันนะ
อืมครับ
เพราะว่าถ้าให้การเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เดินหน้าไปเนี่ยโดยพรรคการเมืองใหญ่พูดง่ายๆคือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไม่ลงสมัครเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
การแก้ไขปัญหาทางการเมืองก็ยาก
อืม
ในคราวนี้เนี่ยผมคิดว่า น่าจะเป็นโอกาสอันดีนะหมายว่ามาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็พรรคการเมืองเนี่ยควรจะมาช่วยแก้ไขปัญหาของประเทศด้วยนะ
ครับ อืมครับ
โดยเฉพาะพรรคการเมืองใหญ่
ครับ
ต่างๆเนี่ยควรจะต้องหารือกันว่าทำยังไงจะมาช่วยแก้ไขปัญหาบ้านเมืองเพราะเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยมันผ่านมาห้าเดือนแล้วนะยังหาข้อยุติไม่ได้เนี่ย
อ่า ครับใช่ฮะ อืม
ก็น่าจะมาหารือกันแล้วก็ผมยังคิดว่าพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยควรจะลงในครั้งนี้แล้วก็เจรจาหารือกันนะ
ครับครับ อืม โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์อาจารย์เชื่อว่าจะลงถ้าหากมีการประกาศเป็นกฎหมายเลือกตั้งออกมา
ความจริงเนี่ยตัวผมเองเนี่ยตอนที่มีพระราชกฤษฎีกาออกมาใหม่ๆเนี่ยผมก็ยังเสนอแนะว่าพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยควรจะลงสมัครนะและถือว่าเป็นโอกาสดีที่พรรคการเมืองจะได้ไปชี้แจงนโยบายโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ใช่ครับ ครับ
แต่ก็น่าเสียดายว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงในครั้งนั้นก็ทำให้การแก้ไขทางการเมืองก็ยากขึ้น
ครับ
คราวนี้เนี่ยผมผมยังคิดว่าทุกฝ่ายนะน่าจะช่วยกัน
อืมครับ
นะฮะไม่ใช่ช่วยใครช่วยประเทศชาติบ้านเมืองว่า เราจะทำให้ปัญหาความขัดแย้งตอนนี้ยุติได้ยังไง
ครับ
ผมว่าพรรคการเมืองเนี่ยต้องเป็นตัวช่วยหลักนะคือต้องช่วยกันมาแก้ไขและช่วยกันลงสมัครนะฮะ
อืม ใช่ครับ
และจะปฏิรูปจะ ตกลงคำมั่นสัญญาไงก็มาคุยกันนะแล้วถ้าเกิดพรรคการเมืองใหญ่พูดง่ายอย่างพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงเนี่ยนะฮะแล้วจะปฏิรูปต่อไปจะทำได้ยังไงไม่มีสสในสภาเนี่ยนะฮะ
อืม อืม อืมครับครับ
ผมคิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสได้คุยกัน
อ่า ครับอาจารย์ว่าประเด็นที่ควรจะคุยกันในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะให้สังคมได้เห็นว่าการเมืองทุกฝ่ายยอมรับที่จะมีการจัดการเลือกตั้งและจะต้องเป็นประเด็นที่เมื่อพูดออกมาแล้วหรือเป็นที่ข้อตกลงร่วมกันแล้วระหว่างพรรคการเมืองกับกกตเนี่ยจะนำไปสู่การยอมรับของประชาชนทุกฝ่ายเนี่ยเราควรจะเน้นหรือคุยกันในประเด็นไหนอย่างไรอาจารย์
ผมคิดว่าคนนี้คงทราบแล้ว
ครับ
นะฮะตอนนี้เนี่ยว่าปัญหาบ้านเมืองตอนนี้เป็นอย่างไรนะฮะ การที่เกิดความขัดแย้งกันมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่กกบสที่ได้มีการชุมนุมอะไรกันมาเนี่ยตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาพอสมควรยังหาข้อยุติไม่ได้
ครับ ครับ
ซึ่งในความเห็นผมเนี่ยผมก็พูดมาหลายครั้งแล้วว่าไม่มีใครแพ้ใครชนะหรอกครับ
ครับ
นะฮะมันจะต้องมีการพูดคุยเจรจาหารือกันนะฮะ
ครับ
ทางกกบสกับรัฐบาลนะฮะก็คงต้องคุยกันนะฮะและพรรคการเมืองทุกส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องช่วยคุยกันด้วยนะฮะ
ครับ
เพราะว่าการที่จะปฏิรูปอะไรกันต่อไปเนี่ยถ้าพรรคการเมืองไม่ร่วมด้วยโดยเฉพาะพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยโอกาสที่จะปฏิรูปทำอะไรกันนี่ก็ยากนะ
ครับ ครับแต่ว่าประเด็นเรื่องของการการที่ขัดขวางการเลือกตั้งหรือไม่ยอมรับการเลือกตั้งเพราะว่ากลุ่มประชาชนอย่างประชาชนกปปสเนี่ยนะฮะหรือแม้แต่ประชาธิปัตย์เองก็ยังคิดว่าถ้าจัดเลือกตั้งไปโดยที่ไม่มีการยอมรับกันในเรื่องของกระบวนการอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดกปปสเองยืนยันที่จะขอให้มีการปฏิรูปกันก่อนก่อนได้ไปทำสู่การเลือกตั้งเนี่ยถ้าประเด็นนี้ยังไม่เคลียร์กันไม่ตกเนี่ยสุดท้ายก็ก็ถูกขัดขวางอีกอาจารย์นะแล้วทีนี้มันจะ มันก็ไม่ใช่ทางออกทำอย่างไรถึงจะถึงจะให้เกิดข้อสรุปที่ประเด็นการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งมันจะได้ข้อสรุปอย่างไรถ้าอย่างนั้นอาจารย์
ก็อันนี้เนี่ยฮะผมถึงได้เรียนข้างต้นเนี่ยนะผมคิดว่าการเลือกตั้งเนี่ยยังไงก็ต้องเดินหน้าทำกันไปนะเพราะว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภายังมีผลใช้บังคับอยู่ยังไงก็ต้องจัดเลือกตั้งต่อไปแน่นอน
อืม แต่ว่าจะเร็วแค่ไหน
แต่ว่า จะเร็วแค่ไหนก็คุยกันไปแต่ว่า
แต่ว่า อาจารย์คิดว่าคุณจำเป็นควรจะเร็วไหมฮะ
ก็ดูต้องหารือช่วงเวลากันนะฮะแต่ที่สำคัญก็คือว่าเรื่องการเจรจาเนี่ย
ครับ
นะฮะ
อืมเจรจาพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ในระหว่าง
ครับ
เจรจาพวกนี้กับพรรคการเมืองกับการเจรจากับผู้ที่เกี่ยวข้อง
อ่า
นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกบสเนี่ยนะฮะก็ต้องเจรจาด้วยนะ
ครับ อาจารย์คิดว่ากกตควรจะคุยกับกกปกปปสไหมครับ
คือกกตเนี่ยหน้าที่จริงๆเขามีหน้าที่จัดการเลือกตั้งนะส่วนเรื่องทางการเมืองจะออกมายังไงเนี่ยคงต้องเป็นเรื่องฝ่ายการเมืองเขาจะต้องแก้ไขกันแต่ว่าผมคิดว่าทางรัฐบาลกับกกปสก็ดีกับอาจจะมีคนกลางอื่นซึ่งผมเคยพูดมาหลายครั้งแล้วว่า
ครับ
อย่างผู้นำเหล่าทัพอย่างเงี้ยหรือประธานศาลเนี่ยผมคิดว่าเป็นบุคคลที่ต้องสองฝ่ายเนี่ยเกรงใจเนี่ยนะให้ความเคารพนับถือน่าจะมาช่วยพูดคุยและโอกาสนี้เนี่ย
อืม
เป็นโอกาสที่ควรจะต้องพูดคุยนะฮะถ้าเลยจากโอกาสนี้ไปแล้วเนี่ยการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็จะยากขึ้นนะฮะ
อืม ครับ ครับ
ก็การพูดคุยเนี่ยก็คงต้องหารือกันว่า ถ้าปฏิรูปจะปฏิรูปกันอย่างไรนะฮะเลือกตั้งเนี่ยจะทำกันอย่างไรนะฮะ
อืม ครับ
คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคงไม่สามารถที่จะได้ได้ทั้งหมดอะนะฮะ
ใช่ครับครับ
ก็คงต้องหมายว่าพูดง่ายอย่างชาวบ้านเขาพูดแล้วถอยคนละก้าวนะฮะอย่างเช่น
อืม
วันนี้เนี่ยเห็นสื่อออกมานะว่าอดีตนายกก็บอกว่าจะเว้นวรรคครอบครัวท่านจะเว้นวรรคเออก็ลองคุยกันดูซิว่าเออถ้าครอบครัวท่านเว้นวรรคทางนี้จะทำไงหยุดก่อนไหมแล้วก็มาคุยกันไหมจะปฏิรูปยังไง
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม
ระยะเวลาปฏิรูปใช้เท่าไหร่นะอย่างเช่นเมื่อ
อืม
ที่มีเหตุการณ์สิบเก้ากันยาสี่เก้าก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งปีใช่ไหมฮะก็ปรับปรุงออกกฎหมายรัฐธรรมนูญอะไรกันมาแล้วก็เลือกตั้งกันก็ใช้เวลาประมาณนี้ก็แก้ไขกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ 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 อย่างเรื่องของการจัดการเลือกตั้งเนี่ย หน่วยงานอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นหน้าที่ของกกตเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าเป็นความจำเป็นของกกตด้วยไหมครับในการที่จะหารือกับกปปส ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ขัดขวางการเลือกตั้งชัดเจนถูกไหมฮะควรจะหารือไหมครับ
คือทางกกบสเนี่ย ท่านไม่ได้ลงสมัครเลือกตั้งนะฮะคน
แต่ว่าเป็นผู้ที่ไปขัดขวางการเลือกตั้งอาจารย์ฮะ
อ่าถูกต้องท่านไม่ได้เป็นพรรคการเมืองด้วยนะ
อ่าทีนี้
ทีนี้เนี่ยจะ คือถ้าหากท่านท่านยอมคุยกับทางกกตได้ก็เป็นเรื่องดีนะฮะ
ครับ
แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนที่พูดง่ายคนที่มี ศักยภาพมีบารมีที่ทางกบสให้ความเคารพนับถือนะฮะหรือทางรัฐบาลให้ความเคารพนับถือเนี่ย
อืม อ่า ครับ
ช่วยเป็นตัวกลางช่วยพูดเนี่ยนะใช้โอกาสนี้เนี่ยผมว่าจะมีโอกาสสำเร็จได้มากกว่านะฮะ
อืม
คือคือผมคิดว่าถ้าพ้นจากช่วงเวลานี้ไปแล้วพูดง่ายในความเห็นผมเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าพ้นจากเดือนพฤษภาไปนี่นะฮะยังเจรจากัน หาข้อยุติถอยกันคนละก้าวไม่ได้เนี่ยการแก้ไขปัญหาของประเทศก็จะยากเลย
ยากไปอีก
นะฮะยากจะยากเลยฮะเพราะว่ายังไงเนี่ยการเลือกตั้งเขาก็ต้องเดินหน้าอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะกกตเนี่ยเขามีหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญยังไงเขาก็ต้องจัดเลือกตั้งนะฮะเพราะว่าพระราชกฤษฎีกาวันที่เก้าธันวาเนี่ยยังมีผลใช้บังคับอยู่กกตเขาไม่จัดเลือกตั้งเขาละเว้น
ครับ อืม
ถึงยังไงเขาตามเขาก็ต้องจัดแต่ถ้าหากว่าจัดไปโดยที่ข้อขัดแย้งยังอยู่ทางกกปสก็ยังไม่ถอยนะฮะทางรัฐบาลก็ยังไม่ถอยเนี่ยจัดเดินหน้าไปเนี่ยก็ลำบากไม่ราบรื่นนะฮะ
ครับ ครับครับแต่ว่าการจัดการเลือกตั้งเนี่ยอาจารย์คิดว่า ทำอย่างไรถึงจะให้เกิดการยอมรับกันได้จริงๆแล้วก็ทุกคนเห็นร่วมกันว่าจะต้องไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็ไปสู่การปฏิรูปอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยกลไกของกกต ลำพังกกตเนี่ยจะจะจะเอาอยู่ไหมฮะหรือว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่า
ที่อยากจะเรียนท่านผู้ชมคุณจอมเลยนะว่า
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยกกตลำพังเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดการเลือกตั้งได้เรียบร้อยเลยเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเลยเนี่ยเขาคณะเจ้าที่เขามีแค่ประมาณ
อืม
สองพัน คนเอง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคนที่จะช่วยเหลือทางคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เนี่ยโดยหลักแล้วคือต้องเป็นรัฐบาลนะฮะเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีข้าราชการมีเจ้าที่เป็นหลายล้านคนนะฮะทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งข้าราชการพลเรือนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ในการเลือกตั้งถ้าจะทำกันต่อไปเนี่ยนะรัฐบาลคงจะต้องช่วย
อืม
ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาด้วยอย่างเช่นเรื่องเจ้าที่
ครับ ครับ
ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยฮะกรรมการประจำหน่วยต่างๆเนี่ยนะฮะก็ต้องช่วยหาให้เขาด้วยนะ
ครับ ครับ
การรักษาความสงบเรียบร้อยเจ้าที่รักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
หรือการรักษาความปลอดภัยต่างๆเนี่ยก็ต้องช่วยต้องให้คำ มั่นที่ให้ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเขามั่นใจว่า
ครับ
ถ้าจัดเลือกตั้งแล้วเนี่ยเหตุการณ์จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยคือรัฐบาลก็ต้องช่วยในส่วนนี้ด้วยนะฮะ
ครับครับนั่นหมายถึงว่าพอหลังจากคุยกับพรรคการเมืองแล้วเนี่ยการไปคุยกับรัฐบาลเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของการออกพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งใหม่แล้วเนี่ย ก็ก็จะมีการคุยกันถึงเรื่องของการที่รัฐบาลต้องมีแนวทางในการช่วยในการให้การจัดการเลือกตั้งดำเนินไปได้
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าลำพังคณะกรรมการการเลือกตั้งเองเนี่ยไม่สามารถจัดการเลือกตั้งได้เรียบร้อยเองหรอกฮะคือรัฐบาลเนี่ยก็คงต้องต้องให้ความช่วยเหลือนะฮะและทุกภาคส่วนต้องช่วยกัน
ครับ ครับครับ
และในส่วนสำคัญก็คือพรรคการเมืองเนี่ยนะฮะคือพรรคการเมืองต้องช่วยแก้ไขปัญหานะฮะเพราะว่าปัญหาประเทศชาติตอนนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อถ้าไม่เจรจากันเนี่ยนะฮะแล้วก็หาข้อยุติถอยคนละก้าวได้เนี่ยถึงเดินหน้าเลือกตั้งไปเนี่ยก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยยากนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ถึงกับ
ครับ ครับครับ
เป็นโมฆะเหมือนครั้งที่แล้วหรือติดขัดเหมือนครั้งที่แล้วแต่ว่าก็ไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะฮะ
ครับ ครับเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่มีข่าวออกมาบอกว่าอดีตนายกทักษิณก็มีการประกาศว่าจะยุติบทบาททางการเมืองในส่วนของครอบครัวท่านเองนะครับว่าถ้าเกิดทุกฝ่ายนะโดยเฉพาะทางฝ่ายคัดค้านการเลือกตั้งหรือว่าฝ่ายตุลาการฝ่ายกลไกของรัฐหรือกลไกของ รัฐธรรมนูญอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่จะคืนความเป็นธรรมให้กับทุกฝ่ายแล้วก็พร้อมที่จะวางมือสร้างความสงบให้กับประเทศเนี่ยอาจารย์คิดว่านี่จะเป็นจะเป็นช่องทางสำคัญไหมครับที่ทำให้เกิดการถอยกันจริงๆ
คือถ้าเป็นข่าวตามที่ปรากฏออกมาเนี่ยนะว่า
ครับ
อดีตนายกท่านกับครอบครัวเนี่ยเหมือนท่านเหมือนจะเว้นวรรคอะไรเนี่ยนะฮะยุติบทบาทอะไรเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเป็นเหมือนว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะ
ครับ
ก็หมายว่าเรามาคุยกันทั้งกปปสก็ก็ลงจะมาคุยกันเมื่อว่าทางนู้นเนี่ยเขาถอยขนาดนี้กปปสถอยได้แค่ไหนจะหยุดก่อนไหมและปฏิรูปเนี่ย มาคุยกันว่าเออจะปฏิรูปกันยังไง คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเอาให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่มีใครได้หรอกครับ
ครับ
คือผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายกปปสนะฮะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีการเจรจาและถอยกันนะเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเมืองเสียหายมากจริงๆนะประเทศชาติเราเนี่ยตอนนี้ก็
ครับ ครับ
มีปัญหาจริงๆฮะ
ครับอาจารย์คิดว่า <coughs> การคุยกันในวันพรุ่งนี้จะน่าจะได้ข้อสรุปที่ ที่หรือมีความหวังต่อการหารือกันกับกกตและพรรคการเมืองพรุ่งนี้แค่ไหนฮะ
คือการหารือกับพรรคการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นต้องทำเลยนะฮะและผมยังเชื่อว่าในการหารือของคณะกรรมการการเลือกตั้งกับพรรคการเมืองเนี่ย
ใช่ฮะ ครับ
น่าจะได้มีข้อเสนอแนะที่ดีนะฮะคือ ทางพรรคการเมืองอย่างเช่นบางพรรคที่บอกน่าจะจัดการเลือกตั้งให้เร็วอะไรเงี้ยในเดือนมิถุนายนก็น่าจะจัดให้เสร็จอะไรเนี่ยก็ลองไปฟังเหตุผลของทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือเจ้าหน้าที่ของเขา
ครับ ครับ
ว่าว่าเขาจะทำได้แค่ไหนนะฮะหรือทางคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาจะมีข้อชี้แจงอะไรเนี่ยเขาก็ไปรับฟังกันหารือกันวันนั้นนะเพราะว่าถ้าไม่คุยกันเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจข้อมูลของแต่ละฝ่าย
ครับ ครับ
ผมผมยังคิดว่าการหารือกันพรุ่งนี้ของพรรคการเมืองเนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะ
ครับครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคการเมืองใหญ่เนี่ยผมอยากจะให้มาช่วยกันนะในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้
ครับ ครับอาจารย์แต่ว่า ที่ผ่านมาหรือณเวลานี้เนี่ย การทำหน้าที่ของกกตโดยเฉพาะกกตบางท่านเนี่ยก็ทำให้เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชนบางกลุ่มเพราะว่าถูกมองว่ากกตบางท่านก็กลายเป็นคู่กรณีของความขัดแย้งด้วยเหมือนกันอันนี้แหละอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้การคุยกันพรุ่งนี้อาจจะไม่บรรลุผลหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วเนี่ยการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเขาทำงานเป็นรูปขององค์คณะนะฮะ
อืม
คือกกตท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีอำนาจที่จะตัดสินหรือให้เป็นผลอะไรได้เลยนะฮะฉะนั้นเนี่ยการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยต้องทำโดยมติของคณะกรรมการนะฮะผมเชื่อว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเองเขาพยายามจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ในรัฐธรรมนูญเองเขาบัญญัติอยู่แล้วนะฮะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยจะต้องวางตัวเป็นกลาง
ครับ
และปฏิบัติหน้าที่เนี่ยด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะฮะผมคิดว่า ยังเชื่อมั่นนะว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งเขาจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะฮะ
อืมครับครับเชื่อว่าการเลือกตั้งถ้าจะมีนะฮะ อาจารย์เชื่ออาจารย์ว่ามีแน่ๆนะฮะ
ผมเชื่อว่าต้องมีแน่ๆเพราะว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภา
มีแน่ๆอ่า แต่ว่าจะช้าจะเร็วอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ยุบสภายังอยู่นะฮะ
ครับ
ยังไงก็ต้องจัดเลือกตั้งนะฮะส่วนที่ว่าจะมี
ครับ
การยึดอำนาจและปัญหาอะไรผมคิดว่าคงไม่เกิดขึ้นยังไงก็ต้องจัดเลือกตั้งเพียงแต่ว่าทำไงจะให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและทำให้บ้านเมืองเนี่ยกลับมาสู่ความสงบได้คือช่วงนี้ผมถึงบอกว่าเป็นช่วงที่ต้องเจรจากัน
ครับ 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 อืมครับ
ถ้าพ้นจากช่วงนี้ไปแล้วเนี่ยจะลำบากยุ่งยากเลยครับ
ครับประชาชนเองเนี่ยก็คาดหวังว่าการคุยกันในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันควรจะออกมาเป็นคำมั่นสัญญาที่สองขั้วความขัดแย้งโดยเฉพาะประชาธิปัตย์เพื่อไทยเนี่ยต้องมาลงสัตยาบันกันเลยไหมครับว่าจะให้การเลือกตั้งดำเนินการไปให้เร็วที่สุด ควรจะถึงขั้นนั้นไหมครับ
ก็ควรจะคุยกันเนี่ยนะฮะว่าจะทำไงให้บ้านเมืองเดินไปได้นะแล้วเกิดถ้าว่าจะปฏิรูปกันเนี่ยจะปฏิรูปยังไงแล้วก็ถ้าทุกพรรคลงเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
รัฐบาลที่จะมาก็เหมือนกับเป็นรัฐบาลแห่งการปฏิรูปสภาแห่งการปฏิรูปพอปฏิรูปเสร็จแล้วก็ยุบสภาก็
ครับ
ลงเลือกตั้งกันใหม่อะไรก็ต้องได้คุยหารืออะไรกันนะฮะแล้วในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยโดยเฉพาะทางกบสเนี่ยผมคิดว่า
ครับ ครับ
ผู้ที่มีอำนาจบารมีอะไรเนี่ยนะควรจะต้องใช้โอกาสเนี่ยช่วยเจรจาทั้งสองฝ่ายในเมื่อตามข่าวนี่เขาบอกอดีตนายกเขาบอกจะวางเบอร์อะไรเงี้ยนะก็เป็นโอกาสดีนะผมคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ควรจะต้องคุยกัน
ครับ ครับ ครับเอาละครับอาจารย์ครับขอบคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์ประพันธ์ นัยโกวิทผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ